สวัสดีนะทุกคนพบกันมาใน BUBBLEGUM Simulator Infinity ซึ่งทุกคนเราถึง หนึ่งร้อย ล้าน billion เดี๋ยวนะยังยังยังเราก็ไปขายก่อนทุกคนแต่ว่าที่ทุกคนเห็นเราใกล้ถึงร้อยล้าน เออ bubble แล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเป่า bubble gum เพิ่มนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะถึงร้อยล้าน yes ถึงร้อยล้านแล้วนะทุกคนถึงร้อยล้าน bubble เราไม่นึกว่าเราจะได้ title อันใหม่นะทุกคนแต่ว่าได้ title อันใหม่ไปงั้นๆเลย title แรกๆจะง่ายแต่หลังจากนั้นจะยากขึ้นแบบ Godly Bubbler หนึ่ง billion bubble เลย แล้วก็ Unreal Hasher อ๋อ อันที่ยากสุดก็คือ Godly Bubbler แต่ว่านี่เราเป็น Bubble Master แล้วนะทุกคนก็เราจะชอบเออเรานั้นชอบเป่า bubble มากเลย bubble gum อืมใหญ่จริงๆ แต่ว่า quest ก็ทำเสร็จแล้ว ก็ทุกคนก็หลังจากที่เราสุ่มนะพูดจริงๆ เราไม่ได้อะไรเลย อย่างเดียวที่เราได้ก็คือไวรัสนะทุกคนก็ ก็ได้แค่นั้นนั่นแหละ ก็ แต่ว่าในคลิปนี้นะทุกคน เราจะพักจากการ gambling บ้างแล้วก็ เดี๋ยวมาดู index กันเถอะ ก็คือตอนอีกสองอันก็คือ Rainbow Shock แล้วก็ New Void ซึ่งพวกนั้นจะ rare นะทุกคน แล้ว trade คนไปมั่วๆเลยเพื่อจะมีใครรับ trade เพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังตามหา Rainbow Shock อยู่ แต่เราไม่รู้ว่าจะมีใครให้ Rainbow Shock เราหรือเปล่า ก็เดี๋ยวพวกเราจะไปที่ร้านค้าของเราแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีอะไรบ้าง แต่อย่างแรกเดี๋ยวเราต้องใช้ mystery box ก่อน โอเคได้อะไร โอเค ได้เงินเยอะเราชอบตอนได้เงินเยอะ คราวนี้พอได้ golden key แล้ว golden key จะสำคัญสำหรับการเปิดเพื่อได้ของดีๆนะทุกคนก็เดี๋ยวพ่อจะมาเก็บเงินพวกนี้ พูดจริงๆพอได้เงินเยอะมากเลยนะทุกคนเป็นเพราะว่าเรานั้นคูณยี่สิบเอ็ดซึ่งก็เยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเราอยากให้คูณห้าสิบมากกว่าเราอยากเอ่อคูณประมาณห้าหมื่นอะตรงเงินอะคูณเงินประมาณห้าหมื่นแต่ว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะรับ quest อันไหนนะทุกคนก็คืออย่างแรกก็คือ quest อันนี้ต้องไปกับ quest อันเนี้ยทุกคน เป็นเพราะว่าอือให้เพชรเยอะสุดแล้วแล้วก็ ก็ให้เพชรเยอะสุดแล้วแล้วก็ อืม ก็ต้องไปแบบเนี้ย โอเค ไหนๆก็แล้วเราต้อง blow bubble หนึ่งล้าน เออหนึ่งล้านห้าแสนก็เดี๋ยวพอไปขาย bubble ก่อนนะทุกคน bubble gum โอเค คราวนี้เดี๋ยวพอเป่าก็อัปเดตนะก็น่าจะมี flavors กับ story ชั้นใหม่ๆ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็จะผิดหวังนะทุกคน เพราะว่าเกมก็ชื่อว่า BUBBLEGUM Simulator Infinity ก็คือ เดี๋ยวพอจะกระโดดไปสู่ดวงดาวอะไรแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เรารู้ผ่านอวกาศละ ไม่รู้ว่าจะไปที่ Mars หรือเปล่า จะไปไกลขนาดนั้นหรือเปล่า ไปที่ Black Hole หรือเปล่า อย่างนั้นก็จะไกลจากโลกอยู่เหมือนกันนะทุกคน แต่อันนี้ก็เป็นโลก เอ่อ ด่านแรกก็ what the heck มันใหญ่ตามไปด้วยเหรอ ตอนขยายออก ใหญ่ตามไปด้วย ยิ่งขยายออกก็ยิ่งใหญ่ โอเค เราชาวแพชเชอร์ยังไม่มีใครถึงหนึ่งล้านเลยนะทุกคน ตอนแรกนึกว่าคนอันดับหนึ่งเจ็ดร้อยนี่อ๋อแปดแสนแล้วนี่ ก็คือคนนี้เขา gambling เขาเราไม่รู้นะเขา active หรือว่าเขาสุ่มตอนที่เออสุ่มไข่ เอ เอฟ เค หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ก็ที่เหลือก็คือเอา Magma Egg นะทุกคน อย่างหนึ่งที่เราเพิ่งรู้ก็คือจิงจีนี่ cooldown หนึ่งชั่วโมงไม่ใช่สิบนาทีนะทุกคน ตอนนั้นเราเห็นเป็นสิบนาที แต่ว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มไข่แมกมากัน แล้วก็อันนี้เราไม่ต้องการจากไข่แมกมานะทุกคน แต่ว่าทำไมเราสองร้อย hatch speed อะเรางงอะทำไมเราสองร้อย hatch speed อะทุกคนเห็นปะมันเขียนว่าสองร้อย hatch speed อะตรงมุมข้างล่างหน้าจออะเราใกล้เล่นยี่สิบชั่วโมงแล้วแต่ทำไมมันคูณสอง hatch speed อะไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนทำไมคูณสอง hatch speed แต่ว่าเดี๋ยวเรารีบๆทำ quest นี้กันนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยว คนนั้นเขากำลังสุ่ม new void อยู่อืมเรา new เอ่อ void คือ rare ของ rare มากแล้วทุกคน rare ของ rare มาถึงก็ไม่จำเป็นแหละที่จะเอาที่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาสัตว์เลี้ยงทุกตัวใน index ก็ไม่จำเป็นแหละนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คอนเทนต์ในเกมก็คือ index นะทุกคน ตอนนี้คอนเทนต์แบบยังไม่มีโลกใหม่ แต่ว่าถ้าเกิดมีโลกใหม่เราก็อาจจะข้าม index ไปเลยนะทุกคน เป็นเพราะว่า new void หายากมาก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีโลกใหม่ก็แล้วก็พยายามจะเอาสัตว์เลี้ยงทุกตัวใน index เป็นเพราะว่าสมมติมีโลกใหม่ luck boost ก็จะของ overworld ก็จะไร้ประโยชน์ไป แต่เราไม่แคร์นะทุกคน เพราะว่าก็ดีแหละ luck boost แต่ว่าก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็ได้สัตว์เลี้ยงจากทำ index เสร็จสิ้นนะทุกคน แต่ว่าเมื่อเรานึกได้ถึง shiny index เราจะอ้วกนะทุกคน เป็นเพราะว่า new void ใน shiny index คือหนึ่งในสี่สิบล้านนะทุกคน ส่วน overlord คือหนึ่งในห้าสิบล้าน คือแบบมันเหมือน secret อะทุกคนแบบนึกได้จะอ้วกเลยเป็นเพราะว่า secret ใน BUBBLEGUM Simulator Infinity คือ rare มากนะทุกคน แล้ว new void แบบ shiny คือ rare มาก คือแบบก็อาจจะโชคดีแล้วก็ได้ new void shiny ในอนาคตละ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ main focus นะทุกคนที่จะทำ shiny index เพราะว่าสมมติเราทำ index เสร็จหมดแล้ว แล้วก็ไม่โฟกัสไปที่ index เออแล้วก็ไม่โฟกัสไปที่ shiny index ละเราจะพยายามเอาสัตว์เลี้ยงให้ดีกว่านี้นะทุกคน ตอนนี้ที่เราอยากได้ก็คือ enchant สัตว์เลี้ยงให้ team up ดีกว่าหนึ่ง แต่ว่าเราไม่กล้าเป็นเพราะว่า Gambling โชคของเรามันไม่ดีอะทุกคน ตอนแรกเราก็กะจะทำคลิปแหละแบบ พยายามจะเอา team up enchant ที่ดีกว่านี้ แต่แบบทุกครั้งคือแบบ เพชรหมดก่อนนะทุกคน แล้วเราก็โชคร้าย ก็เราก็เห็นนะว่ามันจะมีไข่อีกหลายอันในอนาคตก็เราไม่รู้นะว่าไข่จาก โลกใหม่จะมาตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารู้ๆก็คือในโลกใหม่มันน่าจะเกี่ยวที่สวรรค์หรืออะไรนี่แหละ แล้วก็แบบน่าจะ warp ไปที่แบบ ล็อบบี้อันใหม่หรือว่าเออน่าจะ warp ไปที่ล็อบบี้อันใหม่นะทุกคนแล้วก็ เออสมมติกลับมาที่โลกหนึ่งก็สามารถก็คือ overworld นะทุกคนก็สามารถสุ่มไข่จากตรงนี้ได้เลยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดมีไข่ยักษ์ Giant Infinity Egg คือ โอ้ ก็ไหนๆเรา yapping มาเยอะแล้วนะคน เพิ่งรู้นะว่า สี่ นาที ถึงจะ ทำ quest นี้เสร็จก็กินเวลาอยู่เหมือนกันนะคนร้อยเก้าสิบ magma egg แต่ว่าเรานั้นก็ถึง สองหมื่น hash แล้วนะทุกคนหมายถึงยังไม่ถึงแหละแต่ว่ามันมี title สำหรับ สองหมื่น hash ปะมีก็คือ Egg Master เออไม่ใช่ Unreal Hash เอ่อ Hash เอ่อ sure นะทุกคน ซึ่ง เราไม่อยาก เออเราไม่อยากใช้ title นี้เราจะใช้ Bubble Master ดีกว่า เป็นเพราะว่า เมื่อนึกได้ถึง Egg Master หรืออะไร เรานึกได้ถึง Gambling เออเพื่อได้ Secret คือแบบ เออ Secret rare มากเลยอะทุกคนจะเราจะแบบ บูมไปเลย ก็เดี๋ยวพวกเราจะมา gambling กันนะทุกคนแล้วก็ อืมเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากไข่นี้หรอก แต่ถ้าเกิดได้ตำนานก็จะ insane นะ ได้ตำนานครั้งสุดท้ายหลังจากทำ quest เสร็จอะทุกคนก็จะ insane เหมือนกันนะ แต่ก็รู้สึกสุ่มไข่สามอัน make sense มากกว่าสุ่มไข่สองอันก็ refreshing นะทุกคน แต่ก็ อันนี้บวกโชค สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะทุกคนไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่ามาจากไหน โอเค ก็ใน shop เนี่ยนะคุณจะมีอะไรใหม่ ๆ หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนว่าจะมีอะไรใหม่ๆใน shop หรือเปล่า แต่ว่ารู้ๆอี อย่างหนึ่งที่เราสังเกตนะคือ อีกเจ็ดชั่วโมง Exclusive พวกนี้จะหายไปจากเกมตลอดไปนะทุกคน เท่ากับอาจจะมี Exclusive อันใหม่ก็ได้นะทุกคน พวกผู้สร้างอาจจะทำ Exclusive อันใหม่ก็ได้ หรือว่าเขากำลังทำอัปเดตอยู่ แล้วก็หลังจาก Exclusive พวกนี้ไปก็จะไม่มี Exclusive ในร้านค้าจนอัปเดตอันต่อไป ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่า อันนี้ได้อะไร bro ถ้าเกิดเราเห็นคิซึเนะแวบอยู่นิดนึงนะจะโกรธมาก ไม่เห็นแม้แต่คิซึเนะเลย Coin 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 ลักก็ได้ อย่า Royal Key bro โอเค ดูเหมือนเราโชคร้ายแล้วก็ได้ Royal Key มาดึง มันก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นแหละ แต่ว่าเราไม่ make no sense ที่ผิดไข่ฮะ make no sense ที่ Royal Key เอายากนะทุกคนหมายถึงแบบ ของที่อยู่ใน Royal Chest ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหมายถึงก็จะมี Evolve Potion แหละ แต่แบบมันก็ไม่ make sense ฮะ หมายถึงแบบ mystery ในของเออในมุมมองเออในความคิดเรา mystery box ดีกว่า Royal Chest ตั้งเยอะนะทุกคนคือแบบ difference คือต่างกันมาก น่าจะเขาน่าจะเพิ่ม title อันใหม่นะ ที่แบบทำ quest ของจิมจีนี่มาร้อยรอบได้ title แต่ถ้าเกิดเหมือนเป็นเหมือน Pet Catcher นะทุกคนที่ต้องทำ quest ของ Bra หนึ่งร้อยครั้ง แล้วก็ได้ Bra Pet ถ้าเกิดเขาเพิ่มอันนั้นเข้ามาในเกมก็จะทำให้เกม repetitive นะทุกคน เพราะว่าทุกคนก็จะอยากได้ Bra Pet จาก Gym Genie ในเอ่อก็ในการได้ Bra Pet ก็ต้องทำ quest Gym Genie หนึ่งพัน ครั้งเหมือนใน Pet Catcher แล้วก็จะ repetitive นะทุกคน เพราะว่าทุกคน gameplay ก็ไม่ได้ repetitive หรอก แต่ว่าพวกผู้คนทุกคนก็จะอยากได้ Bra Pet ก็จะทำให้เกมนั้นมัน grinding เยอะเกินนะทุกคน เพราะว่า Gym Genie กินเวลาเราไปสิบนาทีแล้วนะทุกคนหมายถึงไม่ใช่คลิปกินเวลาเรานะ แต่แบบ quest มันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ มี skip บ้าง come back โอเค อีกหนึ่งชั่วโมงก็เราคิดว่าตอนเราก็ต้องเก็บเหรียญอะไรนี่แหละนะทุกคน แต่ว่า ไม่น่าจะสไลด์แบบพวกนี้มันไม่ค่อยทำอะไรเลยอะพูดจริงๆ reroll now ได้แล้วเฮ้ยอันนี้เจ็ดอันออกมาเลย โอเคมา เดี๋ยวมาเปิด mystery box กันนะทุกคนเราจะได้อะไร mystery มาก มามามา mystery ขอให้ได้ของดี please bruh จริงๆ ถ้าเกิดโชคร้ายเก้าร้อยรอบคือแบบ ถ้าเกิดได้ common หนึ่งพัน รอบตรง จะได้อันลักเออ จะได้ bra pet ก็จะดีเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าแบบ make sense นะ แต่ก็ไม่มีใครโชคร้ายขนาดนั้นหรอก โอ้แต่ยังไงก็ตามเขาอาจจะเพิ่ม bra pet เข้ามาก็ได้นะ เป็นแบบหนึ่ง secret หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่มาจากโค้ดหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่มาจาก เออ มาจาก เออ quest แต่ว่าเราคิดว่าไม่มาจาก quest หรอก เป็นเพราะว่าใน Pet Catcher ก็ quest ของ Bra ก็ repetitive นะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนไม่รู้ว่า repetitive แปลว่าอะไรง่ายๆก็คือ ฟาร์มไปแบบน่าเบื่อนะทุกคนก็นั่นแหละ ก็คือต้องทำ quest แบบพันรอบตรงเลยแบบ มันก็ต้องฟาร์มเยอะเกินแบบเล่นเยอะเกินแล้วก็น่าเบื่อนะทุกคนก็นั่นแหละ repetitive น่าจะเป็นแบบนั้นนะทุกคนแต่ว่า ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราไปไหนแต่ว่า ถ้าเกิดเราเจอ golden เออ ถ้าเกิดเราเจอหีบ golden ก็น่าจะดีนะ โอเค เออไหนๆก็แล้วเราคิดว่าเราจะ สุ่ม ไม่รู้ทุกคนตอนนี้คือแบบ ตอนนี้คือต้องเอาสัตว์เลี้ยงที่ดีขึ้นอ่ะ ก็เดี๋ยวจะคิดก่อน ปกติเราจะเอาพยายามเอาสัตว์เลี้ยงจาก Rainbow Egg ซึ่งเราไม่ได้ได้ยกเว้นหนึ่งรอบก็โชคดีแค่นั้นแต่ว่า Demonic Hydra ดีหรือเปล่า ดีนะทุกคนแต่ว่า อย่างหนึ่งที่ make no sense คือ Demonic Hydra rare เท่ากับ Hexarium แล้วเราจะเอา Demonic Hydra ทำไม ในเมื่อมัน rare เหมือน Hexarium ก็ทุกคนผิดตรงนั้นนะ ถึงแม้เปอร์เออเปอร์เซ็นต์จะเท่ากัน แต่อันนี้ถูกกว่า เออเออเออหมายถึงแบบถ้าไม่ต่างกันนะทุกคนนะพูดเล่นๆแต่ว่า ก็ต่างก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเปอร์เซ็นต์เราก็งงอยู่เหมือนกันแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่า Demonic Hydra จะ เอาง่ายมากกว่า Hexarium ได้ยังไงหมายถึงแบบเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากัน เป็นแค่เพราะว่า Hexarium เป็นสัตว์เลี้ยงตำนานอันเดียว มั้ง โอเคดูเหมือนว่าเกิดตรงนี้นะทุกคนก็ เดี๋ยวพวกเราจะมาเปิดหีบ ซึ่งเราเปิดหีบนี้ไปพันครั้งละมั้งเราไม่แน่ใจเก้าเลยล้านครั้งละมั้งแล้วยังไม่ได้ตำนานนี้นะทุกคนหนึ่งในสี่พันเนาะรู้สึกเหมือนหนึ่งในหนึ่งแสนมากกว่าทุกคนนั่นแหละที่เรารู้สึกในตอนนี้น่าจะเขียนนะหนึ่งในหนึ่งแสน อันนี้ก็จริงอะหนึ่งในสี่พันแต่แบบมันมี item หลายอันในหีบก็ทำให้มัน rare ประมาณหนึ่งในหนึ่งแสนนะ อันนี้ก็ไม่ได้หนึ่งในหนึ่งแสนแต่ว่าก็เหมือนหนึ่งในหนึ่งแสนทุกคนก็เราไม่ใช่เนิร์ดนะทุกคนแต่ว่าได้ power orb ดีมาก reroll orb ก็ดีเหมือนกันจะได้ reroll enchant โอเค mystery box เอามาเลย อันนี้เราก็เราก็หมดปะอันสุดท้าย แล้วเราก็หมด เราไม่ค่อยโชคดี กับพวก สัตว์เลี้ยงพวกนี้ฮะ ได้อะไร อ่ะเดี๋ยวก็ไม่ได้ได้อะไรหรอกนะทุกคนแต่เอ้ย Lucky Wolf เหรอ จากสองอันเนี้ยนะ bro โชคเราดีเกิน no capping นะทุกคนโชคเราดีเกิน ก็ แล้วก็มาถึง เนื้อเอ่อร้อยล้าน bubble แล้วนะทุกคน แล้วก็ปลดล็อก Bubble Master แล้วนะทุกคน ซึ่งเป็น title ที่ดี ก็ ดีมากนะทุกคน ก็ Bubble Master เป็นอันที่เอายาก ไม่ได้เอายากแต่ปานกลางนะทุกคน แต่อันที่เอายากจริงก็ต้องให้กับ เออ Godly Bubbler นั่นอะคือ Bubble Master อย่างแท้ทรู ก็ไหนๆก็แล้ว โอ้ spin แบบนี้แปลกๆแฮะ เราไม่ต้องกดกระโดด แล้วเราทำแบบนี้ได้ แปลกๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เราไม่อยากหัวชนก้อนเมฆนะ โอเค ทำแบบนี้แปลกๆเหมือนกันนะหมุนไปมา โอเคแล้วนี้ก็จะหล่นช้าลง อย่างหนึ่งที่ disadvantage เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าไม่ดีอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ bubble เยอะหรือเปล่า อันนี้แบบเรื่องเล็กเล็กน้อยคือ จะตกลงไปเร็วมากแล้วก็ ก็จะมีเวลาน้อยลงที่จะเหยียบท้องฟ้านะทุกคนอันนั้นไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ แต่ก็ ก็เราก็นึกขึ้นมาได้ก็ เดี๋ยวเพื่อจะมาเก็บพวกนี้ก็เหรียญอะเราไม่สั่งเออเราไม่แคร์หรอกหมายถึงแบบ เหรียญเราได้เยอะอยู่แล้ว แต่ที่เราต้องการไม่ใช่เงิน แต่คือ อาร์ เอ็น จี ขอร้อง อาร์ เอ็น จี เอา Hexarium มาให้เราเถอะขอร้องอ๋อเรามีไอเดียแล้ว ถ้าเกิดเรานั้น ใช้ Lucky Evolve หลาย ๆ อัน แล้วก็พยายามจะเอา Hexarium ก็ไม่คุ้มแหละ แต่ว่า Lucky Evolve หนึ่งอันก็จะไม่ทำอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวเราเก็บอีกสิบอันสำหรับ New Void ก็แล้วกัน ที่ศูนย์ศูนย์หก มีไข่ rainbow หรือเปล่านั่น what the heck คนนั้นเขาน่าจะกระตุกมากมั้งจุดเสตียงเขาแทบไม่ขยับ what the heck นี่ไม่ใช่ไข่ rainbow ไข่ rainbow อยู่ข้างล่างตรงนั้นเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ก็น่าจะมีคลิปเกี่ยวกับคิซุเนะนะสัตว์เลี้ยงคิซุ อืมไม่ว่าเราพูดถึงคิซุเนะเรานึกถึง Blox Fruit เลยอะทุกคนเราไม่รู้ว่าแต่แบบ นึกถึง Blox Fruit เลยเหมือนอันนี้เป็นเออผลไม้คิซุเนะที่เอายาก หนึ่งในห้าหมื่น และ Blox Fruit เปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะทุกคนแต่น้อยกว่ามั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ใช่หนึ่งในเก้าร้อยล้านเนอะ โอเค Trading แล้วเราจะลองเทรดทุกคนนะ เราก็แค่อยากรู้ว่าคนอื่นเขามีสัตว์เลี้ยงอะไรหรือเปล่า แต่เขาอาจจะ เอ เอฟ เค หรือว่ากำลัง gambling อยู่ก็ เราคิดว่าตอนนี้ที่ดีที่สุดก็คือ ไปที่เซนไอแลนด์ใช้ Lucky Evolve Potion แล้วก็ Speed Evolve เราไม่รู้พวกนี้ Back Row หรือเปล่า หรือว่าเล่น ไม่น่าจะเหมือนกัน อาจจะห้าสิบห้าสิบมั้ง ไม่แน่ใจแต่ก็ อันนี้ก็ที่ดีที่สุดนะตอนนี้แผนของเราก็คือใช้ Lucky Evolve Speed Evolve ก็ไม่ใช่แผนแหละแต่มันคือเป้าหมายเรา ก็คือเดี๋ยวเราจะสุ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูกันว่าโชคดีหรือเปล่า แต่ยังไงเราก็รู้สึกว่า อาร์ เอ็น จี เรา trash แต่ว่าเราต้องเชื่อในตัวเอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์เราจะได้หรือเปล่านะทุกคน คำตอบคือไม่ หรือเปล่า ห้าสิบ ห้าสิบแล้วทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะ gamble ก็จบคลิปแค่นี้กันนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบายแต่วันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ น่าจะมีเวลาที่จะ gamble นะ ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย แล้วก็แล้วก็ปลดล็อก Bubble Master แล้วก็ตื่นเต้นมากสำหรับอัปเดตใหม่ Easter Event นะทุกคน จะเพิ่มคอนเทนต์เข้ามาในเกมเยอะมาก แล้วก็โลกใหม่ก็จะยิ่งเพิ่มคอนเทนต์เข้ามาในเกมเยอะมากนะทุกคน แต่ก็ Yo เฮ้ย Rainbow Shark Yo Bro Bro อะไรคือเปอร์เซ็นต์ Bro ได้ Rainbow Shark เรา gambling ต่อก็แล้วกัน bro Bro บ๊ายบายนะทุกคน กดไลค์กด subscribe ถ้าเกิดอยากได้โชคแบบนี้ บ๊ายบาย